คือเรื่องมันมีอยู่ว่าหลังจากที่ผมทำคลิปจัดเลี้ยงไปแล้วเนี่ยก็ได้มีลูกค้ามากมายที่เข้ามารุมกันที่ร้าน แล้วมาจัดเลี้ยงปาร์ตี้กันอย่างที่บอกจริงๆเรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีเยี่ยมเลยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่ามาจัดเลี้ยงที่มาชิตะ Grill แล้วเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผมมาที่มาชิตะ Grill เนี่ยมีเมนูให้เลือกกินมากมายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะของคาวของหวานของทานเล่นเมนูทะเลดองนี่ก็มีให้กินแบบไม่อั้นและพิเศษกว่านั้นนะครับผมวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็มีดนตรีสดให้ฟังกันทุกสาขาเลยด้วย กินไปฟังเพลงไปชิลๆเลยฮะและสำหรับลูกค้าที่มากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะฮะฟังกันไว้ให้ดีๆเลย เมื่อมีสมาชิก แปด คนขึ้นไป รับฟรีเมนูเสริมไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูบูเดจิเก หรือหม้อไฟเกาหลีแชร์กันได้ทั้งโต๊ะเลย หรืออีกเมนูหนึ่งก็คือน้ำปั่นหรรษาที่ไม่ใช่น้ำปั่นธรรมดา แต่กินแล้วสนุกเท่านั้นยังไม่พอฮะเมื่อมีสมาชิกมากกว่า ยี่สิบ คนขึ้นไปทานบุฟเฟ่ฟรีไปเลย สอง ท่าน แต่มีเงื่อนไขเดียวนะครับผม สิทธิพิเศษนี้สำหรับสมาชิกมาชิตะ Grill เท่านั้น และไม่ต้องห่วงเลยฮะ สามารถสมัครได้ฟรีที่หน้าเคาน์เตอร์เลย และจะบอกว่าทั้งหมดนี้นะผมจ่ายแค่คนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น นั่งกินกันไปเลยไม่จำกัดเวลา ใครนะฮะที่อยากมาปาร์ตี้ อยากมาจัดเลี้ยงสังสรรค์ขอดอกจันตัวโตๆไว้อย่างหนึ่งเลยนะ ว่ารบกวนจองเข้ามาให้หน่อย เพราะตอนนี้ลูกค้าเข้ามากันเยอะมาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไม่ต้องนั่งรอคิว อยากมาจัดเลี้ยงสังสรรค์จองล่วงหน้ากันได้เลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเจอกันได้เลยที่มาชิตะ Grill